มาครับ ภารกิจตามหาปลาตัวแรก
โอ้
บอกให้ใหม่แหลกของ ตอนแรกมันเป็นอย่างมันมีเสียงเหรอตอนแรก
มันดูดเลย
อืม
พอจะตีว่าของรถพี่คือกดหนึ่งแป๊ก ว้ามาอ้าเลย
มาแล้วครับ สงสัยจะเป็นตะกัว เอาเว้ยเอาแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวเมียไม่เชื่อนะครับว่ามาซิดเบ็ด
ปรากฏ
เออปรากฏเหลียง สุดยอด ปลายังก็เอาเบิดแล้วครับเมื่อนี้ คือสิกลืนเลิกแท้
โอ้ยว่าพอแห้งหลังเก็บ
มันไม่มีปลา
ตีใกล้ๆแน่วะ เอาลอกตีใกล้ได้เนาะป้าไปน้ำแม่น้ำแล้ว
เนี่ย
มันโต๊ะหมกกอไม่เจอดอก
เออ ปลาหน่อยมันแหนจนเบิด
กำลังเลีย มันกีแบกนะ
อืม ยังก็สิไปเอาหลอกอ้ายก็ได้ เอาอ้ายไปใส่ก็สิไป นี่ ลองเบิ่งก่อน
มันจะเลื่อนอยู่บ่มันบ่มาขึ้นนะโอ้ยมีแต่อันงามๆหลอกตาหลอกใจ
อืม
ปลาไม่กอดหมดเยอะ
ไม่มียังเกิดขึ้นเลย เมื่อกี้ก็เอาขึ้นมาอีกนะครับเป็นปลายาง ไม่ได้เปิดกล้อง ปิดกล้องปุ๊บปลากินเลย ปลาอายกล้อง
กุ้งมันหนุ่มมาทันทีเลย
ฮะ
กุ้งมันหนุ่มมาทันทีเลย ว่าเลยกับตัวกุ้งแล้ววัน โอ้ยผมแสบ ของ
สงสัยเป็นปลาขาว อย่ามาหลอกล้อนกันหลายปลาขาว
ตัวแม่แสนสองกับแสนสี่
นี่นั่นบ่ นี่ฮะไตนุ้ยดูนะปลานี่ไตนุ้ยดูปลาฉันปลาไตนุ้ยนี่ปลานะโชว์ไตนุ้ยก่อน <laughs> นี่นะ
นางค้าเกิดหากอดเป็นซิดเอามึง
ใส่ทีละสองสายเหมือนเลย
หัวหน้าก้อยเอาพี่ลึกเลย
เป็นไง
หัวหน้าก้อย เอาคน แต่มากับป้าเจ้าที่เพื่อนเราเนี่ย
อ๋อ น้ำม่องบะ
เบ็ดฝรั่ง
เบ็ดบะโอ้เพิ่งเล่นเบ็ดมัน
สิบสามโล เลาะมองเล่าผมว่า
อืม
ไปรอดมาคอยคอยว่าใจเจ้ามีเอ้ยวะ
ขอให้โชคดี
สิบสามโลเฮ้ยไม่ตัวใหญ่
ปาดไผ่ทายรวมให้วะคือรอแท้วะ
มือกล้องรับประเทศ ไปแล้วคืนแล้ว
อืม เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เข้ามา
เป็นที่ไหมเป็นที่ไหม
สัตว์ไกลกว่านี้ เล็กน้อย
ได้ไงมากใหญ่มองไม่ได้มองเก่าเลย
เนาะ เปิดอ่านลาดเนี่ยเนาะเขาต้องฝ่าเลย
นะครับ
มาแล้วครับ ปลาถือเบ็ดแล้ว มีโตหรือไม่
ใจ
น่าจะเป็นปลานั่นเนี่ย ปลานั่นแหละ เอื้อนโค้งกิ่วอยู่แน่นอน
โอ้
ยาง
โอ้หลุ่นงามครับ
โอ้งาม โอ้ยกินหอมมับ
สาใจวะ
เฮ้ย
จับมาอีกหนึ่งตัว ลองใส่ไว้ตู้ของใหม่นี่ ราคาบาทนี่ ทุกอย่างยี่สิบบาท ซื้อของดีแล้วบ่ได้ดอกมาเล่นกับน้ำแล้วพอลงถิ่มลงน้ำอีกสมุนน่ะ
ปลากินไม่ถิ่มกาซ่าเลยนะ
ลากินเวท
กาซ่ากับ
แล้วมันแม่นในเดี๋ยวนี้
นะครับ
ดูแล้ว นักถึกเลย โอ้โห โอ้โหโลกแห้งแท้
ขังขังขังสิ ขัง
มันฟัง
โอ้มันเป็นเงียบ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 ผิดปกติเว้ย ขัง โอ้โมแมนนี่เดี๋ยวมันตัวกูได้ดิมันเรียกกินจนเบิด
ลูกมัน
บ่ได้เทศจักเทื่อ
โอ้โหโชว์แอคชั่นทัน